มันนี่มันร้อนเลย
อัน บ่ถูกหวยกับข้าวก็หลายอยู่บ่ได้กินต้มมาม่าก็โอเคแล้วเนาะบึ้ย <laughs>
ได้กินต้มมาม่าได้
<chuckles> ตังค์ซื้อมาม่าก็บ่มี <laughs>
ฟัง
อืม
ได้ก็ แม่กำลังห่อของกำลังที่เอามากมาใส่ปากบ้ามากใส่ปากก่อน แล้วมันพูดอะไรมาอีกวะแอนเนี่ยก็
อา
เอาตึกเล็กอ่ะก็ โอ้
<chuckles>
ตายก็บ่ถึกวะ จ่าส่งมาให้ไปไทยอ่ะก็เอาก็คุยกันไปมึงนั่งเนี่ยเขาบ่เห็นว่าให้ฟังวะก็ยานบ่มีใจวะบ่ถึกเล็กส่งว่าแล้วอ่ะ
อืม <laughs> เออ
แล้วก็เลยตัง
อืม
กาจกให้มันใจนี่มันร้อยติดมัน160นะมันจะเอา2,000 ไป
อืม
โอ้ยถึกเล็กแล้วใหญ่อะวะ แล้วมันไปยัดแล้วปวดเลยเนี่ยชั่วที่ได้เคี้ยวมาก ต้องจิ้มออกให้เบิดก่อนแม่ไปกินข้าวไผ่เวลาแม่ปุ๋ยขนาดแม่ปุ๋ยนะ เมื่อวานนี้มากินน้ำแม่ปุ๋ยแต่ว่าแม่กินเสร็จแล้วมันกินกับลูกมัน ปิ้งปลานิล บักฟาร์มได้ปลานิลมาขอซื้อมันเนี่ยโตซ้ำนี่น่ะมี10 บาท
อืมอืม ปลาน่ะบ่อยๆกินบ่อยๆนึ่งต้มอืมนึ่งอะปลาเนื้อย่อยง่าย
ทาเกียร์มันบ่ให้ทาเกียร์ มันพยายามค่ายมาแล้วก็มันดิ้นดิ้นอยู่นะ
หญ้าตัวใหญ่ๆอืม
ก็บ่ใหญ่ซ้ำนี่น่ะเนี่ยซ้ำนี่เนี่ย
อืม
แม่ก็ ทาเกียร์ผงทาเกียร์ผงนั่งปิ้ง แล้วก็ไปเอาปลาร้าตอนใหญ่มาอันที่เหลือตุนะ ตอนใหญ่มาซอยเคียง ตะไคร้ ใบ ไอ้หั่นไอ้หยังก็ แล้วก็ ปิ้งแบบปิ้งปลานะ หมกปิ้งปลานะเนี่ยยังไม่เบิดเฉลยเนี่ย แม่ปุ่นมาโซ่ยเอาเนี่ย
อืม
ขนมนี่แม่ก็เชื่อใส่ตู้เย็นแล้วมื้อเช้าก็สิอุ่นผักอ่ะ
กินอ้อยๆแยะๆนะแบ่งกันกินเนาะอืมนั่นน่ะหน้าบ้าน
กินนี้ มัน กินยังไงมันจังสิกินข้าวได้แม่นะ
อืม
อันบักพริกนี่ก็ต้มบักขี้เขียก็มีโอ้บอนโตไปทิ้งขยะตรง อันอาหารก็ขึ้นไอ เดี๋ยว บักเสียบในนานะ
เม็ดอะฮะ
โอ้โธ่นางเอ้ย คุมบักใหญ่แตกออกซ้ำเพีย
เออ
ส้มบักขี้เขีย
โอ้โฮ <laughs> เออๆๆอืม
บ่เป็นตาเนี่ยสิได้ไข่หุมหั่นติ
<laughs> เอาว่าไป อืม
เอา งามจังแล้ว โน้ตมันดู เดี๋ยวนิ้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 วเพียมันบานอ่องเทียมันแตกบานบานโอ้โห ตายวะ มันข้างบ้านนี่ตรงต้นมะนาวนี่ก็แม่พอได้เก็บเทละสองลูกสามลูกเด่น
มันเว้าปานเพิ่นอันปลูกผักได้ขายเนาะอันแจกแลกกันกินอยู่นะ <laughs> มันสิเอาไปขายไดไปขายปุ๋ยติ
เวลายามเอาไป
<chuckles> ไปฝากก็ได้ขายอยู่นะล่ะอืม
เวลาให้ โอ้แต่น่ะบางทีก็กินของเขาได้บางทีก็กินบ่ได้บางทีมันก็กินบ่ได้ก็บอกเขาทีหลังเขาก็ลดยังในแผนก็ลดพริกลง
อืมนะ
แต่แม่ แต่ถ้าพอแม่อีปุ๋ยกินบ่เผ็ดก็รู้ว่า
อืม
ให้ยายกินแล้วแต่ถ้ามันมาส่งที่กินบ่เผ็ด
อืม
เขาก็ยากลูกก็ได้กินเป็นวาระก็บ่ได้ว่าโตได้อย่างมาก็ ผักนางอังง่ายเอาอย่างเอาเลย
แบ่งปันกันไปบ้านเรายังอบอุ่นอยู่อืมรอบข้าง อืม
เอาทำเป็นโบราณ
อือฮึ
เราหาใส่กันได้เราคิดเบื้องได้ไปภูเก็ตไปกรุงเทพนะ ตื่นขึ้นมาบินปันนกแม่บ่เคยได้อยู่ แม่เคยเป็นลูกน้องคนลูกน้อง ไอ้ เจ๊จงกับไอ้นายมิกมินไปเลี้ยงลูกฝรั่งนะ ตื่นขึ้นมานี่
ผมมีไถอีกแล้ววะเนี่ยผมเนี่ย
บิน บ่ได้ตัดเลยเฮ้ยจะไปตัดอันอย่างไรเนี่ยอีพวกข้าวจำพานพวก
อื
ฮดที่บ่มีส้มตัดแล้วนะ
ม
ปล่อย ข้าวจันพานเนี่ยมันจะไปตัดได้เดี๋ยวอย่างตัดอีกพอแล้ว
คือ อะคือเกี้ยงปุยลุยซะมันน่ะเว้ยอืม
โอ้ยเขาก็ล่างดีเขาก็หั่นดีเนาะมันก็เหี่ยวเบิดแล้วก็อย่านางเบิ่งเฮีย
อืม
แม่ แต่ตั้งมันบ่มีผมก็จ้างหัวมันไทล่าบ่ต้องไปคิดกับแม่หรอก
โอ้บ่ได้กินน้ำงามเปิ้นเวินนั่นน่ะโอ๊ยประหยัดแชมพูไปอีกตั้งหลายบาทนะเอาไว้ไปซื้อหวยพอดีแล้ว
มันจังบ่ได้ไหมผม
<laughs> บ่เจ็บบ่ไข้บ่เป็นโรคไรก็พอแล้วมีอะไรมากมายอืม
ใส่แชมพู ใส่แชมพูหยังรู้บ่
อืม
แชมพูเด็กน้อย
ก็แค่ลูบ
ขวด 40 บาท
โอ๊ยแค่ลูบหน่อยเดียวบ่จำเป็นต้องไปพอกมากมายเออบ่จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำอือฮึ
บ่ใส่แล้วนั่นน่ะบ่ใส่แล้วอันแชมพูก็อยู่หั่นขวดนึงน่ะ แต่ยังบ่ปากเที่ยเอาไว้ให้ก่อนบางเที่ย
อืม
ให้มันหั่นก่อนแม่ใส่ตั้งแต่ อยู่กับตัวหุ่นแรกขั้นใส่ แชมพูเด็กน้อยมันสีชมพูบ่ล่ะ บัดทีนี้โอ้เอาตังค์ให้มันไปมันจื้อแบบยังสมัยใหม่ยังเด็กน้อยออกใหม่ๆนะวะซื้อมายาย40
อืม
บาท มันก็บอกขวดใหญ่ดอกกับปัดเดียว นะความสูงของมันก็แค่นี้น่ะเนี่ย แค่นี้น่ะ มันอยู่ในห้องน้ำน่ะแม่ใส่ให้เลยบัดทีนี้แม่บ่ใส่เลย มันก็เริ่มเนี่ยรูปก็มีแล้วเนี่ยผมมารูปมีแล้ว แต่ขาว หมดเลยนางเอ้ยขาวหาเส้น นะ แม่เฮ็ดหนังห่อบ่ให้สกปรกเด้แม่ก็คาดของแม่หึ
เอาแล้วอิ่มแล้วติล่ะน่ะ ฮะ อิ่มแล้วติล่ะน่ะ
หึ
อิ่มแล้วติกินข้าว
อิ่มแล้วก็อีก นี่กินน้ำแล้วอิ่มแล้ว แซ่บจ้างกันกินแจ่วกินผักแล้วก็ ต้มไข่ใส่ลูกนึง ทอดกุนเชียงครึ่งอัน แล้วก็เนื้อน้อยนึงส้มมะเขือเขียก็เอามาใส่ นี่คนเดียวของพี่นางเอ้ย แม่นเถอะ
เหนื่อยทานเผาหมดแล้วตี
ซ้ำแล้วนะซ้ำเขาล่อแล้วเนาะเช้าก็อีขวดละมื้อนี้ฝนมันตกเลยบ่ขวด
อืม
นั่นก็ยังบ่ได้เก็บว่าที่
อืม
ก็คิดว่าแต่อีบ่ตกเนาะแม่ก็ตากไว้มันบ่อันเต่าไม้พองนะ
อืม
ห้าโดนขึ้นไปนะแล้วอย่างนี้ฮั่น ปลาบ่ายสามที่ไปเก็บจากน้อยว้ายจากมาแต่ไหนเลยแม่อีหมูกอีวิ่งออกจากบ้านบ่ทันอีเฝ้าไปเฮ็ดกินเห็นยากนะ เออแบบตอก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 บ่ได้ไปเลยเลยก็นั่งจูบเข้ามาเก็บของเข้ามาแม่ก็เก็บของเข้ามาก็แม่พอเก็บของเข้ามาบึนนึงก็แม่อีเพมาหา
ว่าโอ้โหวันที่1 November แล้วฝนยังตกอยู่บ้านเฮาว่ากรุงเทพก็ตกคักจังเด้ ยังว่าอู้คือสิคักละปีเนี้ย
โอ้ ปีนี้หนาวมากแล้วก็ต้องมองเขาก็เว้าอยู่เพราะว่าฝนหายตกปั๊บมื้อเช้าให้มาเบิ่งเดี๋ยวบ้านนะ
อืม อืม เตรียมตัวเสื้อผ้าออกมาซักหรือยังนะเสื้อผ้าหนาวอ่ะ
เขาเบิ่ง บ่เห็นฮอดบ้าน เมียงอเมริกาแลนด์นะ
อืม อืมสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> หมอกหุ้มบ้านอ่ะแล้วเสื้อผ้าถุงทุ่มถุงเท้าเตรียมซักเตรียมออกหรือยังล่ะ
โอ้
หนาว
ซักแล้วอย่างอันเสียใหญ่อีนางมิวนี่คันถ้าหนาวหลายๆนี่เฮา เอาก็นุ่งเสื้ออันที่ยังแม่สร้างตัวหัน
ก็คุมใช่ไหมอืมอืม
เอาใส่เสื้อนุ่งบ่ละ
ตอนเช้า
แล้วบัดทีนี้ก็ เอาเสื้อใหญ่อีมิวหัดเลย
อืม
อันนี้ก็หมวกอันนี้ก็ถุงเท้านอนนะถ้าหนาวหลายๆเดี๋ยวแม่รักษาตัวได้ แต่ว่ามันหนาวก็ค่าไฟหั่น
อืม
ปันเม500ไปเสียบ้านผู้พันเมื่อซ่านะ ทั้งเบิดมัน700กว่าบ้านตัว160
อืม
เพราะว่าเขาเอาไปแล้วไงตอนนั้น100เดียว ตอนเดือนตัวไปนะร้อยอ่ะบ่แม่นเดือนที่สองนะ110 บาทอันนี้ 160เพราะว่าส่งไปเต็มอีกแล้ว
อืม
มันก็กินอยู่บ่อยู่บ่ถอยอย่างที่น่ะแม่นะก็กินของเขาได้บ่กินได้ไปงั้นน่ะแม่ก็หากินซื้อกินได้น่ะ คนเฒ่าเนาะสิไหมกินอย่างนั้นจังได๋ มันอยากกินลาบหมูอยู่เนี่ยอีลาบหมูคนเดียวอยู่เนี่ยเอาหมูสามชั้นจากแค่นี้เนี่ย เอามาลวกซะ
ก็ซื้อ แต่ส่วนหน้าส่วนนั้นเนียนนั่นวะลาบกินสองคนแล้วรถกับข้าวมาอืม
เอามาลวก มีเวลา
เออแม่ลูกอ่อนนะโอ้ยอยากกินหมู
เอา เช้าเฮ็ด
อยากกินอย่างกระซื้อกินอย่าหาสะสมใส่แต่ว่าเอาไว้ซื้อหวยฮั่นอยากกินอย่างอ่ะอย่าให้อดข้าวอดปลานะ
กินแล้วได้ไป
เออได้มีแฮงแต่ให้กินยามเช้าอยู่ไปกินยามแลงหลาย
เนี่ย ตั้ง
เออ
พอ อยู่กับพ่อนี่เขาอีลาบสดมันบ่ละ
แล้วก็มาคั่ว
ตั้งแต่ว่าแม่มานี่แม่นี่ออกมา4 ปี 5 ปีแล้วแต่ก่อนมันกินเหล้าเดี๋ยวละบ่
อืม
แล้วบัดทีนี้แม่ ซื้อหมูสามชั้นสามชั้นสิเอามันน้อยๆสิเรียกเอาอย่างคืออยู่ในใจอย่าง แล้วก็ให้เนี่ยติดแล้วก็มาลวก ลวกให้มันสิสุกๆจักหน่อยแล้วแม่ก็อีมาหั่นบางบางบางตำส้มไอ อีคั่วเขาคั่วไหมบ่เอาอันนี้เททิ่ม คั่วเขาคั่วให้หอมๆลุ่มๆดีๆ ปาดลงไปเคี่ยงหอมมะนาวบีบพริกผงใส่จักหน่อยนะคือยากเนี่ย
อืมแล้วก็ให้พยายามรับกลางวันน่ะเพราะว่าเออบ่ายกลางวันน่ะกินแล้วเหลือแรงเพราะว่ามื้อแลงนะพอมันยากหลายมันกินหลายเวลานอนเราลำบาก มันก็ตกค้างเหลือหลาย บอกนะ
อืม
เออพอรถกับข้าวมาพอดีน่ะเฮ็ดกินเที่ยงกินบ่ายไปเฮ็ดหยังงานการ
ก็สิลาบไป
อืม
ก็ซัวที่ได้กินซัวรถกับข้าวเขาสิมาก็ซัวสิเฮ็ดเสร็จหมูบ่ใช่มีสามชั้นอยู่เนี่ย มีแต่หมูโตหั่นที่ว่าโตทำไว้หั่นก็เหลืออยู่สองถุง แล้วก็เอาหมูของหั่น
อืม ของมีบ่ยากอันยากของบ่มี
แม่อยากกินหมูไปด้วย
<laughs> เอออืม
อยากกินหมูป่าไม้
อืม <laughs> โอ๊ยผู้เฒ่าคักหลาย